ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาโดยอาศัยคำสั่งตามมาตรา 44 ที่ใช้มาตรา 44 ไม่เข้าพรบร่วมทุนเพราะอะไรคุณผู้ชม เพราะเขากลัวว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็น 200,000 ล้านแล้วใครจะรับล่ะ
อืม
เพราะจุดประสงค์ก็คือว่า 1. ให้เจรจาให้กับ BTS ต้องรับหนี้ทั้งหมดไป
ใช่ค่ะ
ตัดกันเลยตั้งแต่ปี 2562 ต่อ 63 นี่แหละ 110,000 ตอนนั้นนะ 110,000 ล้านมาถึงวันนี้ 130,000 ล้าน พูดง่ายๆหักคอเลย BTS เอาหนี้ไปนะ
ใช่ค่ะ
ข้อที่ 2 BTS บอกเออก็ได้ก็ได้เอานี่มา แต่ถ้าอย่างนั้นคิดค่าโดยสาร 158 บาทเลยก็แล้วกันกทมบอกเฮ้ยไม่ได้ ถ้าคิด 158 บาท คนกรุงเทพก็ตายสิ
ใช่ค่ะ
เอางี้เองรับหนี้ไป 110,000 กว่าล้านแล้ว เองต้องคิดด้วยว่า 66.4 กิโลเมตรความยาวทั้งหมดขอ 65 บาททั้งสายด้วย
หายไป 70% เลยนะ
ไปเช็คเลยครับข่าวตอนนั้นนักวิชาการแต่ละคนบอกว่า BTS ไม่มีทางรับหรอกเพราะมันขาดทุนตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วปรากฏว่าคุยไปคุยมาหักคอจน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
BTS ยอมรับ
อ๋อ
คนกรุงเทพมหานครคนปทุมธานีคนสมุทรปราการครับฟังให้ดีนะครับ ถ้าคุณมีธุระปะปังถ้าไม่ต่อสัญญาสัมปทาน ถ้าไม่บังคับให้เขารับหนี้ไป คุณจะต้องจ่ายทั้งสิ้น 158 บาท
ใช่ค่ะ
แล้วตามระยะด้วยคุณอาจจะบอกเอ้าฉันไม่ได้ขึ้นต้นทางลงปลายทางก็ไม่เป็นไรครับ คุณขึ้นต้นทางไปลงกลางทาง คุณก็อาจจะต้องเสียประมาณ 80-90 บาท
อืม
นี่คือสิ่งที่กทมและรัฐบาลนี้กำลังบอกว่าเขาคำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก
ค่ะค่ะ
ทำไมเขาถึงรอโอกาสไม่ได้
ค่ะ
ทีนี้ประเด็นต่อไปก็คือบอกว่ามีความพยายามที่จะร่วมมือกันมีความพยายามที่จะไม่เปิดเผยข้อมูลในสัญญาให้กับประชาชนได้รับรู้ ผมเชื่อเลยครับว่าการต่อสัญญาสายสีเขียวเนี่ยนะประชาชนรู้ทุกคนแล้วครับ
โดยเฉพาะใครที่ติดตามรายการ Nation Biz Insight
ศาลคุ้มครองก็อาจจะต้องอุทธรณ์ต่อศาลเช่นกัน
ใช่ค่ะ
นะฮะ นะครับนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแวดวงของการคมนาคมในกรุงเทพมหานครเป็นหลักเลยนะนะคุณมิ้วเรื่องต่อไปเป็นยังไงครับ
อืม ค่ะ ตามคุณผู้ชมนะคะมาดูข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรค่ะคนที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุดธกสนะคะเปิดเผยว่าดีเดย์เลย 20 พฤศจิกายนนี้นะคะจะมีการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี 2563/64 โดยรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการจ่ายการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสคุณกษาปณ์เงินโรงท่านเปิดเผยบอกว่าตามมติครม.ตั้งแต่ 18 สิงหาคมเลยที่เห็นชอบให้ธกสนะคะดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี 63/64 เพื่อเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มีรายได้ที่แน่นอนค่ะรวมถึงบรรเทาความเดือดร้อนจากปัญหาราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตกต่ำและก็สร้างความมั่นคงในอาชีพโดยเป้าหมายก็คือมีเกษตรกร 452,000 รายด้วยกันคิดเป็นวงเงินงบประมาณ 1,867 ล้านบาทค่ะประกันรายได้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เมล็ดและความชื้น 4.5% กิโลกรัมละ 8 บาท 50 สตางค์ครัวเรือนละไม่เกิน 30 ไร่นะคะ ทีนี้หลักเกณฑ์การจ่ายเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรโดยแจ้งเพาะปลูกตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 63 ถึง 31 พฤษภาคม 64 โดยกรมส่งเสริมการเกษตรจะทำการตรวจสอบข้อมูลและก็ส่งข้อมูลเนี่ยไปยังธกส.เพื่อโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงโดยเงินประกันรายได้ดังกล่าวนะคะจะเป็นส่วนต่างระหว่างราคาประกันรายได้กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงที่กำหนดโดยอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์การอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์โดยจะมีการจ่ายชดเชยส่วนต่างราคาครั้งแรก ย้ำนะรอเลย 20 พฤศจิกายนนี้ค่ะและจ่ายต่อไปทุกวันที่ 20 ของเดือนรวมแล้ว 12 เดือนด้วยกันนะคะนี่คือข่าวดี 20 พฤศจิกายนนี้พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์รอรับเงินได้เลยค่ะ
และข่าวดีไปถึงกลุ่มของข้าราชการกันบ้าง
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยกรมธนารักษ์เขามีความคิดที่จะนำที่ราชพัสดุเนี่ยมาสร้างเป็นที่พักอาศัยสวัสดิการของข้าราชการพูดง่ายๆคอนโดนั่นแหละราคาต่ำล้าน
คอนโดมิเนียมใช่ไหม ค่ะ ค่ะ
ห้องหนึ่งต้อง40 ตารางเมตรเลยนะแต่ปรากฏว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาให้สิทธิ์เฉพาะข้าราชการพลเรือนธรรมดา
ค่ะ
ข้าราชการพลเรือนก็เจ้าหน้าที่กระทรวงอะไรแบบนี้นะฮะปรากฏว่าคุณยุทธนาหยิมการุณอธิบดีกรมธนารักษ์บอกว่าเอาอย่างนี้จะแก้สิทธิ์จะแก้เงื่อนไขนอกจากข้าราชการพลเรือนสามัญจะให้ข้าราชการประเภทอื่นเข้าจองซื้อด้วยก็ได้
ค่ะ ฮะ
เช่นทหารตำรวจข้าราชการท้องถิ่น
ค่ะ
เพื่อให้ทุกกลุ่มสามารถเข้าถึงที่อยู่อาศัยในราคาถูกได้และกรมจะนำที่ราชพัสดุอีก9พื้นที่มาทำการก่อสร้างในเฟสที่2ก็มีกรุงเทพนครนายกสงขลาสุราษฎร์ธานีประจวบคีรีขันธ์เชียงรายอุบลราชธานีอุดรธานีและมหาสารคาม
ค่ะ ค่ะ
ทั้งนี้คุณสมบัติอย่างนี้คุณไม่ต้องอยู่ในทำเลที่เขาตั้งก็ได้คุณไม่ต้องมีภูมิลำเนานั้นก็ได้นะ
เนี่ยไง อ๋อสมมุติว่าเป็นข้าราชการอยู่กาฬสินธุ์แต่ไปซื้อที่ขอนแก่นก็ได้อ๋อ
คุณอยู่ ที่ ได้ แต่ถ้าคุณมีสถานที่ทำงานหรือภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ด้วย
ค่ะ
คุณก็จะได้พิจารณาก่อนเป็นลำดับแรก
เหมือนเป็นโควต้าเลยนะ
แล้วนอกจากนั้นคุณยังได้สิทธิ์ในการเช่าอีก30 ปีด้วยแล้วก็ผมอย่างที่ผมบอกนะครับคุณมิ้ว
อืม ค่ะ
คอนโดมิเนียมประมาณ76ห้องต่อโครงการขนาดต่อห้อง40ตารางเมตรราคาไม่เกิน1ล้านบาทและการผ่อนชำระต่อเดือนจะอยู่ที่ไม่เกิน
ค่ะ
5,000 บาทจะเริ่มก่อนนะครับจะเริ่มก่อน4พื้นที่ในเฟสแรกจะเริ่มก่อสร้างในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับไปฟังกันเลยครับ
โครงการเหล่านี้เนี่ยเราตั้งไว้ไม่เกิน 12 เดือนจะแล้วเสร็จ ในการที่จะให้ข้าราชการนะครับเข้ามาอยู่อาศัยวันนี้นะครับเราก็จะแจ้งจังหวัด ต่อไปนะที่ทางรัฐจะเข้าไปดำเนินการ ในรอบนี้ก็เรียนท่านผู้สื่อข่าวว่า ก็คง เพิ่มคุณสมบัติมากขึ้นทำไมถึงทางรัฐไม่เปิดให้กับข้าราชการประเภทอื่นบ้างนะครับ ซึ่งในรอบนี้นะครับในเฟสที่2เนี่ยอีก8-9 จังหวัดเนี่ยนะครับตามที่ข่าว ที่ท่านได้รับไปนะครับก็จะมีการเพิ่มคุณสมบัติ ให้ข้าราชการทุกประเภทไม่ว่าจะเป็น ข้าราชการท้องถิ่นข้าราชการทหารตำรวจอะไรต่างๆนะครับ รวมถึง